ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Mister Plast Tech อีกแล้วนะครับ หลายหมู่บ้านนะครับ มีระแนงรั้วที่ค่อนข้างโปร่งนะครับ วันนี้นะครับ Mister Plast Tech เรามาทำแผ่นฉลุลายนะครับ แปะกับระแนงรั้วเดิมนะครับ ไปดูกันครับว่าจะมีความสวยงามเพิ่มเติมขนาดไหนครับ ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับระแนงบังตาพลาสวูดฉลุลายนะครับ จากรั้วเก่านะครับที่โปร่งนะครับ ไม่มีความเป็นส่วนตัว พอเราทำเป็นระแนงพลาสวูดมาปิดแล้วเนี่ย ก็มีความส่วนตัวมากขึ้น และมีความสวยงามอีกด้วยครับ ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ให้เราทำระแนงพลาสวูดฉลุลายนะครับ ปิดรั้วที่โปร่งให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น สามารถติดต่อได้ที่เพจ Mister Plast Tech นะครับ ยินดีให้บริการครับ